ดูโฆษณา สามสิบ วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้ nidcha หน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ถึงฉันไม่อยากทำสัญญาแต่งงานกับโม่หยาน แต่ฉันก็ยอมรับว่าฉันไม่ได้เกลียดเขา การมีอยู่ของเขา แบ่งเบาภารกิจที่ฉันต้องแบกรับ ส่วนหยุนหวี่ ฉันไปหาคนที่ฉันชอบได้ แต่ตอนนี้ทั้งหมดมันไม่เหมือนกันแล้ว ฉันต้องทำภารกิจที่ฉันทิ้งเอาไว้เมื่อก่อน และต้องไปที่โลกปีศาจเพื่อช่วยโม่หยานอีก กำลังคิดอะไรอยู่ เธอเห็นแล้วนี่ เทียบกับคนทั่วไป คนตระกูลปีศาจของเรา ก็เหมือนกับสัตว์ประหลาด ฉันไม่กลับไปใช้ชีวิตปกติแบบนั้นอีก แต่นายล่ะ นายยอมทิ้งทุกอย่างที่มีตอนนี้เพื่อเผชิญกับอนาคต ที่ไม่รู้จักกับฉันนั่นหรอ ผมพูดกันตามตรงนะ เรื่องที่มาถึงวันนี้นะ แทนที่จะคาดหวังให้นายมาเข้าใจและสนับสนุนฉัน ฉันว่าฉันยอมที่จะไม่ให้นายมาลากฉันให้ลำบากไปด้วยอีกแล้วจะดีกว่า งั้นเหรอ เข้าใจแล้ว ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลยนี่นา ไม่ต้องตามไป จำเป็นต้องพูดแรงขนาดนี้เลยเหรอ ถึงเขาจะอ่อนแอไปหน่อยก็เถอะ แต่ว่า นี่ นี่เธอ ฉันกลัวว่าจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะ โอ้ยเจ็บจัง ปล่อยฉันได้ไหมเนี่ย เธออกหักแล้วมาทรมานฉันทำไมกันเนี่ย อะ เอานะ เธอทำเพื่อเขา เก็บไว้มันก็ไม่ดี งั้นก็ต้องปล่อย คุณชายสือคงอย่าโทษคุณหนูอะไรนะคะ เธอก็ที่จริง ผมรู้สึกขอบคุณเธอมาก เธอพูดในสิ่งที่ผมไม่กล้าพูดออกมาได้ ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่ง ผมทำได้แต่ทำให้เธอลำบากจริงๆนั่นแหละ คุณชายสื่อคง หวังว่าเธอจะเจอคนนั้นที่สามารถปกป้องและดูแลชีวิตของเธอได้อย่างแท้จริง
น่าสงสารมากเลยค่ะ ทั้งคู่รักกันมาก แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะ